สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกๆคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เอาวันนี้เราเดินทางมาตามแนวทางลาวขาดปัดครับผมเนาะแนวทางต่างประเทศเด้อเพียงเด้อสำหรับวันจันทร์ที่ 26 เนาะสิงหา จะเป็นตัวไหน ตัวเลขแนวทางทางช่องให้เป็นแนวทางเด้อเพียงเด้อ เนาะให้เป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชค เนาะหรือว่าหาค่ากับข้าวกับน้ำเท่านั้นเด้อเพียงเด้อบ่ได้สนับสนุนการพนัน เนาะแต่ว่ามื้อนี้ มาตามว่าเซียนขาดปัด เพิ่นจะ เน้นตัวเลขตัวใดให้ พ่อแม่พี่น้อง FC รอติดตามบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ ใครที่รอเซียนขาดปัดครับผม
สวัสดีค่ะ
ลาว
ลาวขาดปัดพี่น้อง
ขาดปัดครับ
มาแล้วนะคะ
สำหรับวันจันทร์
วันจันทร์
ที่ 26 เนาะ
ปล่อยหกคู่พี่น้อง
หกคู่ หกหาง
หกหาง
หกคู่หกหาง
เอ้า มาได้ว่องนี่นี่ว่องตัวใดนี่ให้มันเด่น ลืมตัวนี้
มีตัวใดนะ
7463 ละ
ฮะ
7463
7463
ตัวเด่น ไว้หก
เอ้า 63 เลขฝัน
เป็นไปได้บ่
เสียดายบ่ ย่านมาน้ำก้นบ่
นี่มันคนเดียว
ฮะ
ว่าท่านหมุนง่ายว่าเราผมออกหมุนซ้ายคนแล้วออก
ฝันจังได๋ตอนไหนว่า 63 งวดน่ะ
เห็น 633 เหรอ
ฮะ
เห็น 666 633 เลยน่ะ
เห็น 633 เลย
ออกเสียออก 93 แบบ
เห็นอยู่ไส เห็นอยู่ไส
ฝันมาเห็นเขาฝันมาเก่าเหรอ
เขาเจ้ามาเขียนให้บ่
ว่าก็เห็นเขินมาเลยนะ
นั่นคือ 74 น่ะบ่
เฮ้ย 74 อะไรคือกันนะเนี่ยแต่ว่าเห็นเหมือนมา
โอ้ พดปล่อย 633
แม่สั่นคือว่าเพิ่นเอานี่ไหมพี่น้องเห็นไหม เพิ่นให้ 30 บาทซื้อกระดาษสูบยาเนี่ย
ให้เงิน 30 บาท
ซื้อกระดาษสูบยา
ซื้อกระดาษอันม้วนยา
เออ มันก็ได้เห็นมาเด็กคนนี้เห็น 633 อ้าว
อยู่ในกระดาษบ่ ติ โอ้ เพิ่นอันพี่น้องเอาเงินให้ 30 บาท
เออ
เอาไปซื้อกระดาษ
ม้วนยา
ม้วนยา
เหมือนไม้ออกนี่ออก 93 ซ้ำ
เอางวดนั้นออก 93
93 9 93 กับ 93
เพิ่นให้ 63 พี่น้อง
สาม
เลขฝัน แต่ว่าบาดนี้บ่ถิ่มแม่นบ่นี่ มาตรงกับเลขคำนวณพอดีบ่
มันชนกันพอดี เอาเท่าตัว
อ้าว พี่น้องเด้อ 63 บ่แน่ บ่แน่ ไม่แน่ เพิ่นว่า
3 74 นะ มันชนกัน
แต่ว่าเขาเจ้าเอาเงินให้ 30 บาท
30 บาท
โอ้
ออก 93
ออก 93 พี่น้อง ฝันไว้ 633
โอ้ แต่
ออกตัวกลับ แต่มื้อนี้บ่พลาด ออกตรงๆ เลย
63 74 แหละ
63
74
74 ปาดโธ่ เป็นจังไดบาดนี้พี่น้อง ลาวขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อเอาท่วงบัลลังก์ขึ้นเพิ่นว่า
<laughs>
หลังจากแม่นข้ามงวดจักหน่อย งวดเว้นงวดพี่น้องช่วงนี้ เนาะใส่ ความคิดหลายพี่น้องนอนก็บ่ได้นอน ทุกวันนี้ เนาะเพราะว่าต้อง คัดสรรตัวเลขเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะให้บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวัง ส่วน
ซื้อตัวเดียวกันแล้ว
ฮะ
ซื้อตัวเดียวกันแล้ว
เอาผู้เฮ็ดก็ลงทุนตัวเดียวกัน
อืม
บ่ว่าเฮ็ดตัวหนึงให้ FC อีกตัวนึงก็ของไปอักเอาตัวนึง
ไม่ได้ดอก
โอ้ เอาเลขมักจังๆเฮ็ดออกมาพี่น้อง แต่ว่าเลขฝันเพิ่นก็นำมา63ก็นำมาคือเก่า แต่ว่ามันบ่ตรงกับคำนวณมันบ่งวดนี่
หืม
ติด3บ่
ที่ทางก็ซีเนี่ย
3กับ4ถ้าใครอยากวิ่งอยากรวด วิ่ง3กับ4ได้เลย พะนะพะนั่น โอ้ เอาคือว่ามั่นใจบ่วันจันทร์นี่ มีเห็นบ่
มีผมถึงซื้อกันแล้ว
มีอยากถือคือกันติ
ต้องห้าวเนาะ
โอ้พี่น้องอากาศร้อนมากพี่วับวับ
แล้ว ไม่เสียตัวเดียวดอกเสียกันแล้วเสียกันได้
อากาศร้อนอบอ้าวนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ถ่ายทำอยู่นี่กะ เนาะตัวจะได้กล้องก็ร้อนพี่น้องคนก็ร้อนกล้องก็ร้อน พี่น้องก็ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาแล้วคำนวณตัวจะได้แต่ละ ตัวเดี๋ยวคนว่าโอ้ ลำบาก เสียอ้อเมียอยู่ล่ะ
อืม แก่ตัว
โอ้ เอาถ้าใครอยากวิ่งวิ่ง3วิ่ง4ได้พี่น้องเด้อ เน้นเน้นเม็ดเดียวก็คือ6 3 7 4ใครงบน้อย63กับ74
มาเห็นได้หมอแผ่นมามีเงินหลายซื้อสองตัวก็ได้
ฮะ
เงินหลายซื้อสองตัวก็ได้
ขั้นงบหน่อยอีดี
อืม
สองตัวเท่านั้น
อืม
คือตัวที่ว่านี่บ่
6 3 7 4เท่านั้น
6 3 7 4เท่านั้น
อืม
ทุกนั้นก็ มันเป็นสูตรเนาะ
อืมที่มันก็ได้
ก็เลยแจกแจงให้มาเพื่อกันเพื่อนั่นไปเนาะ
นั่นแหละ
แต่ว่าถ้าใครงบน้อยก็มีแค่นั้นแหละพี่น้อง เนาะเพราะว่า ฝันบ่ล่ะฝันอีกบ่
ไม่เมื่อฝัน
บ่ฝันแล้ว
เมื่อ
ข้าจะเก่งเลขอะไร ว่ามีเวลานอนยามเว้นก็ไปหาเฮ็ดงาน
ให้ลูกไหไหม
หือ
ลูกไห
โอ้ลูกบ่สบาย
อืม
เอาถือฝนพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็ได้ อากาศเปลี่ยนแปลงทั้ง
นี่ สองตัวก็ได้
ฮะ
สองตัวก็ได้ ก็ต้องตัวของนี่เนี่ยทั้งตัวเนี่ยมันก็
ฮะ
6 กับ 8 หารมา
เออ
มีก็หกกันมาก็หกนี่แหละ
โอ้หุ่นตำรา
ว่างกับ28นี่มา28มาใช่มา 28 29มา
เออ อืม
28 29ยัง ออก 82มามัน
อืม อืม
สองตัวก็ได้ไม่ยาก
วันศุกร์ที่แล้วมันที
สองตัวก็ได้นะ
28 29
นี่มันมีกัน63
อืม
63ก็เป็น74มันนี่มา63 74มา
อ่า
74ก็มันก็ตรงทั้ง63มันส้นกัน
อืม
เห็นไหม74 63มันส้นกันเท่านั้น
โอ
เท่านั้นแหละ
้
ที่เราหนักนะคือเอาหนักของ63หรือไป63มันหนัก
โอ้ เน้นเน้นหนักหนักว่าสั่นพี่น้อง
63มัน
63ด้วย มีโอกาสไปบนไปล่าง
เอาขันตัวนั้นไม่รู้เดี๋ยวว่าบนล่างบนเกียวเนี่ยซื้ออย่างเดียวเนี่ย
เออแต่ว่า <laughs> ให้ตรงเลยก็พ่อแห้งเลยเตี้ย
มาเอาทางใส่ให้มัน ซื้อให้มัน
<laughs> เอาพี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขแนวทาง ที่ เส้นขาดปัดเพิ่นนำเสนอมาให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งดีๆสักก่อน เนาะขั้นตรงใจ สำหรับคนงบหน่อยก็ มีเท่านั้นตามที่เห็น63ตัวร่อง74นะพี่น้องเด้อ เอามาฝากเอามาตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ให้เป็นแนวทางเท่านั้นแหละครับผมเนาะ ค่ากับข้าวกับน้ำค่า เติมน้ำมูกน้ำมันไปโรงเรียน ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน เอา ถ้าว่าถ้าใครอยากกันไว้พี่น้องเพื่อเล่นรอดเพื่อ
บนล่างเนี่ย
หลุดไป
ที่บนล่างเนี่ย
มีบนมีรางเพิ่นว่าเนาะ ก็เอาชุดเต็มไป
เราซื้อสองตัวก้อน6 3 7 4ไปก้อนยังกี่ไร่นะ
ฮะ ยางขี้ไร่ต้องมีตัวนี้
สองตัวนี่แหละ
โอ้ ยางบ่ซื้อต้องซื้อชุดนี้ สองตัวนี้ไว้ก่อน แต่ว่าทุกนั้นก็แนมๆเบิ่ง
เที่ยเนี่ยมาบนล่างเนาะ
มีบนมีราง โอ้
บนหลายดอกเอาใส่กันพ่อใส่พ่อสวยไปเนาะ
เอาพ่อได้ใส่ได้สอยเนาะพ่อได้คาด
ถือมือไป
ปลาทงปลาทู่ไป ขายผักขายหญ้ากาแพงซุมื้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นก็เลยให้มาเป็นแนวทาง
ใครไม่อยากถือ
ไผบ่อยากถือเพิ่นก็อยากถือคือกัน
ผู้เก่งผู้เก่งทุกกัน
ผู้เก่งก็ วิ่งว่านคือกันอยากให้ FC เพิ่นมีโชคมีหมานำ
เอาเสียมันก็เสียกันแหละ
เอา คันมีโชคมีหมานก็อย่าลืมเบิดเด้อพี่น้องเด้อเสี้ยนขาดปัดครับผม เนาะ เอมินก็บ่รู้จัก สูตรเพิ่นไปเพิ่นมาถ่ายทำซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่ อิหยังความคิดนำเพิ่นเด้
หัวแตกพอดีละ
เพราะว่ามันปวดหัวหลายพี่น้องเพิ่น คำนวณมาบ่แม่นน้อยๆหนังสือก็เล่มนึงนี่
โอ้ยใจยันเห็นยันเห็นถึงตลอดเนาะให้ได้นะธรรมดาเนาะ ใจมันถึงตลอดเนาะ
เพื่อพอดีคำนวณได้ค่อยเบิ่งแล้วบ่เป็นตาสืบทอดดอกพี่น้อง เพราะว่าข้อย นอนบ่หลับแท้เนาะ เอาให้เพิ่นเก่งออกมานั่นละให้เฮาเอามาทายเอาง่ายกว่า
โอ้ปวดหัวดิ
อืม อืม เอานี่คือชุดเต็มครับผม เนาะชุดเต็ม ถ้าใครอยากวิ่งวิ่ง3แล้วก็วิ่ง4เนาะจับคู่ให้6 3 7 4
ถูกเอาเต้
แล้วก็48 20ล่องลงมาอีกก็คือ43กับ12
คู่มันเหลือแค่ออกบนล่างเนาะ
โอ้ให้มาเป็นคู่ ถ้าติด4ก็48 43ถ้าติด2ก็20 12เป็นตัวกันเนาะตัวเสริมเนาะแม่นบ่ เป็นตัวไหน เบิ่งคักแล้ว โอ้โห โอ้
เมื่อนั้นละเท่านั้นละสองละ
โอ้เหมือนแล้ว
เท่านั้นละเท่านั้นละต้องตัวนั่นละ
เอาซ้ำนี่ละติ อ้าว หมดแล้วว่าซั่นพี่น้องมีแค่นี้คักสุดๆแล้วล่ะ สำหรับวันจันทร์นี้เด้อพี่น้องเด้อวันจันทร์ที่26นี้
เป็นหลักๆมันนี่หาเก็บไม่มีผ่าถึงทุกมือมาตัวนึง
ที่
หาเก็บเด้อ
5 6 7
มาตัวนึงเนี่ย
โอ
บาง้ทีเอากันนี่
เออ โอ้
เขาทุกมือนะฮะหลักมันหาเก็บมาเนี่ย แต่ว่ามืออื่นหาเก็บ
โอ้ เอาครับผมเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเอาขอให้ โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆน้ำกันครับผมสำหรับลาวขาดปั้ดแนวทางต่างประเทศพี่น้องเย็นวันที่26 สิงหาเด้อพี่น้องเด้อ สุขบานสุขุทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ ทางช่องลำล่าไปครับผมสวัสดีครับ